ทีเนี้ยทิศทางของเรื่องของระบบสาธารณสุขที่จะรองรับตรงเนี้ยอย่างล่าสุดที่เขาปรับมาทั้งในส่วนของ UCEP Plus ณขณะนี้เนี่ยฮะที่ใช้กันอยู่หรือว่าในส่วนของเจอแจกจบต่างๆคุณหมอประเมินอย่างฮะมอง ในมุมของตรงนี้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้แล้วตัวเลขมันไปถึงประมาณที่บอกว่าถ้าเกิดเฉียดหลักแสนไปอย่างเงี้ยฮะเรื่องของสาธารณสุขบ้านเรา
ครับ อันนี้ผมคิดว่าระบบสาธารณสุขของประเทศไทย ซึ่งเรามีความเข้มแข็งอยู่เดิมนะฮะก่อนจะมีโควิด
ฮะ
ในการรับมือโรคระบาดต่างๆจนกระทั่งได้รับการ ประเมินจากองค์การระดับประเทศระดับโลกเนี่ยให้ไทยอยู่ในระดับ 5-6 มาโดยตลอดเนี่ยนะครับ เราได้มีการปรับตัวครั้งใหญ่อีกครั้งในระลอกโอมิครอนซึ่งผมถือว่าต้องนะฮะในคำเห็นทางวิชาการถูกต้องแบบนี้ครับ
ครับ ฮะ
คือในสมัยเดลต้าเนี่ยเราจะใช้ระบบรองรับอยู่3แบบก็คือโรงพยาบาลหลัก โรงพยาบาลสนามหรือ hospital ร่วมด้วยแล้วก็การแยกกักที่บ้านที่เรียกว่า
ครับ
Home Isolation หรือ Community Isolation 3หลักอันนี้นะครับเป็นหลักสำคัญของระบบสาธารณสุขของไทยในการรับมือโควิด
ครับ
โดยให้โรงพยาบาลหลักรับผู้ป่วยอาการหนัก
อืม
ให้โรงพยาบาลสนามรับผู้ป่วยอาการปานกลาง
ฮะ
และการแยกกักที่บ้านหรือแยกกักในชุมชนรับผู้ป่วยอาการน้อย อันนั้นสำหรับเดลต้าเหมาะสมนะครับ
อืม
แล้วเราก็รับมืออยู่นะครับถ้าเราดูในช่วงเมษาถึงธันวาปีที่แล้วเนี่ยเราเคยรับมือได้วันละ 2-3 แสนคนหมายว่าที่นอนค้างในโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
โดยที่ผู้ติดเชื้อสูงสุดเนี่ยวันละ 20,000 กว่า แล้วก็มีผู้เสียชีวิตถึงวันละ300แต่พอมาโอมิครอนซึ่งเริ่มเมื่อ1
อืม
มกราเนี่ยเหตุการณ์มันเปลี่ยนครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบตอนต้นว่า
ฮะ
ผู้ติดเชื้อครึ่งหนึ่งเขาไม่แสดงอาการครับ
ใช่
ถ้าเรานำผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการเข้าสู่ระบบ เดิมที่เรามีอยู่ ระบบจะรับไม่ไหวครับ
อืมครับ
คือโรงพยาบาลหลักก็จะล้น
ฮะ
รับให้โรคอื่นๆที่จำเป็นเขาไม่ได้รับการดูแลเช่นมะเร็งหรือโรคหัวใจนะครับ โรงพยาบาลสนามก็จะต้องขยายตัวมากมายและที่สำคัญคนไม่ค่อยเข้าใจกันก็คือเรื่องแยกกักที่บ้านหรือ Home Isolation
อืม
หลายคนบอกว่ายังไงก็แยกกักที่บ้านอยู่แล้ว
ฮะ
มาสักกี่แสนกี่ล้านก็ไม่เป็นไรตรงนี้ต้องเรียนว่าทางด้านเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะไม่ใช่ เพราะว่า Home Isolation เนี่ยเราจะให้อาหาร3มื้อใช่ไหมครับ
ใช่
ต้องส่งเครื่องวัดอุณหภูมิและวัดปลอดวัดออกซิเจนปลายนิ้ว
ครับ
และจะต้องมีระบบแพทย์พยาบาลโทรไป
ยา
ดูแลทุกวันเช้าเย็น
ครับ
ค่าใช้จ่ายตรงนี้ต่อรายเนี่ยนับหมื่นบาทนะครับเป็นเงินของภาษีประชาชนนะครับ
อืม
ดังนั้นสำหรับครึ่งหนึ่งของโอมิครอนซึ่งไม่มีอาการแล้วจะหายเองได้เนี่ย จึงเกิดการออกแบบระบบใหม่ที่เรียกว่าเจอแจกจบ
ฮะ
แต่จริงๆเราคุ้นกันอยู่แล้วไม่ต้องมีเจอแจกจบก็ได้ก็คือการรักษาแบบผู้ป่วยนอก
อืม
ลองนึกภาพถึงตอนเราปวดท้องนะครับหรือถ่ายเหลวแต่ไม่ได้เป็นอะไรเยอะ
ครับ
ไม่ต้องให้น้ำเกลือชนิดเลือดเราไปโรงพยาบาลหาคุณหมอตรวจเรียบร้อยเสร็จคุณหมอก็ให้น้ำเกลือมากินที่บ้านให้ยามากินที่บ้านอย่างนี้เขาเรียกว่าการรักษาแบบป่วยนอก
ฮะ จบ อืมฮะ
อันนี้แหละครับทำให้รองรับผู้ป่วยที่ตรวจ ATK แล้วไม่มีอาการไปได้เกือบทั้งหมดเลยครับ
อืม
แล้วทำให้ระบบเดิมก็คือโรงพยาบาลหลักโรงพยาบาลสนามแล้วก็ home isolation แบบมีค่าใช้จ่ายครั้งละเป็นหมื่นเนี่ยนะครับต่อคนใน10วันเนี่ย
ฮะ
สามารถรองรับผู้ติดเชื้อที่ตรวจ PCR ได้ นั่นหมายความว่าผู้ติดเชื้อที่ตรวจ PCR จะเข้าสู่ระบบเดิมทั้งหมด
ครับ
โรงพยาบาลหลักโรงพยาบาลสนามและ home isolation ส่วนคนที่ติดแบบ ATK และไม่มีอาการ
ฮะ
ก็จะในระบบเจอแจกจบ
อืม
จึงทำให้เกิดความมั่นใจได้ว่าระบบสุขภาพของไทยจะรองรับ ผู้ติดเชื้อ PCR ในระดับวันละ 2-3 หมื่นและถ้า
ฮะ
ATK จะขึ้นไปวันละ 50,000 80,000 แล้วรวมเป็นแสนเนี่ยก็จะสามารถรับมือไหวครับ
อืมฮะก็คือมันก็เป็นส่วนระบบของวิธีการจัดการต่างๆเนี่ยนะเพื่อรองรับในสิ่งที่จะตามมา